มาม่าไม่อยู่จะเสียใจ หนูก็ไม่เคยอะไรด้วยรู้สึกใจประมาณ เสียใจหนูก็โกรธอีก หนูไม่เข้าใจทำไมต้องโกรธ แค่จะให้ยายโทรหาอย่างเดียว เขาโกรธซะแล้ว แล้วนี่หนูถ่ายวีดีโอด้วยนะ สามารถช่วยไลน์ในมาม่าได้ด้วย ไลน์มาม่ามีตั้งเยอะ โอเคนะ เดี๋ยวดูหานะ เดี๋ยวดูไลน์ก่อนไลน์มีไหมไลน์ ดูนี่ก่อนไลน์ ตัวไลน์ มีไลน์นะไลน์นะ ไลน์นะ นี่ ไลน์มาม่า ตัวไป นี่ไลน์มานะ
โทรไปไหน
ไม่ใช่แน่ๆเลย